สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้ำจะมาสอนทำลำโพงแบบง่ายๆนะคะซึ่งจะสามารถเพิ่มความดังของเสียงได้นะคะ
สังเกตเส้นแบ่งกึ่งกลางขวดนะคะ
จากปกติแบบนี้นะคะ
จะมีด้วยกัน2เส้นนะคะ คือเส้นที่อยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้นะคะ
นี่นะคะก็จะสามารถเพิ่มความดังของเสียงได้นะคะและวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะใช้ด้วยกันทั้งหมด2ขวดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กับขวดแบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการตัดขวดนะคะขวดแรกค่ะเราก็จะตัดด้านบนออกนะคะโดยให้ตรงกับเส้นตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็ตัดตามเส้นลงมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ และอีกขวดหนึ่งนะคะเราก็จะตัด ตรงนี้นะคะส่วนที่เว้าพอดีเลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็จะเก็บส่วนนี้ไว้นะคะแล้วเราก็จะนำทั้งสองชิ้นนี้นะคะมาประกอบกันแต่ว่าก่อนประกอบนะคะเราก็จะใช้กรรไกรนะคะเล็มด้านบนนะคะเพื่อให้เรียบๆนะคะ นี่นะคะเราก็ตัดเล็มทั้งสองชิ้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำทั้งสองชิ้นนี้มาประกอบกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราก็เช็ดทำความสะอาดด้านในก่อนค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ขวด2ขนาดนะคะที่มีลักษณะยาวแล้วก็ลักษณะสั้นนะคะแล้วเราก็จะประกอบทั้ง2ชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ดันเข้ามาให้ตรงกับเส้นขอบตรงนี้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อให้เกิดความแน่นนะคะเราก็จะทำการหยอดกาวร้อนเข้าไปค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็จะทิ้งไว้ให้กาวแห้งสักครู่นะคะ นี่นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำ2ส่วนที่เหลือนี้นะคะมาทำเป็นดอกลำโพงค่ะนี่นะคะเราก็จะไม่ใช้ฝานะคะเราก็จะเปิดฝาออกเลย นี่นะคะแล้วเราก็จะมาทำการวัดนะคะ จากปากขวดลงมานะคะอยู่ที่5เซนนะคะ นี่ค่ะเราก็วัดได้เลย นี่ค่ะส่วนอีกขวดหนึ่งนะคะเราก็วัดเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะจากปากขวดลงมานะคะ5เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะเมื่อได้เส้นตรงนี้นะคะเราก็ไปตัดได้เลย นี่นะคะเราก็ตัดตามรอยได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะเราก็ทำเหมือนกันเลย ตัวนี้ค่อนข้างจะยาวนะคะพี่ออมก็จะใช้คัตเตอร์ตัดออกก่อนนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็ตัดตามรอยที่เราวาดไว้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้กับดอกลำโพง2ชิ้นแบบนี้แล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะนำมาติ๊กจุดที่เราต้องการที่จะเจาะเข้าไปนะคะ ที่เราจะติดเข้าไปนะคะนี่ค่ะให้คุณผู้ชมสังเกตเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดนะคะนี่นะคะเราจะใช้เส้นนี้เป็นหลักค่ะ นี่นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะทำการวัดเข้ามานะคะจากขอบนะคะขอบด้านข้างส่วนนี้นะคะ1เซนติเมตรค่ะ ให้เราวัดเข้ามาจากเส้นขอบด้านหลังนี้นะคะเข้ามา1เซนค่ะ แล้วเราก็ติ๊กไว้นะคะตัวนี้จะเป็นจุดที่เราจะติดดอกลำโพงเข้าไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการแต้มสีเข้าไปตรงนี้นะคะตัวนี้จะง่ายกว่าการวาดเข้าไปนะคะ นี่นะคะเราก็ กดเข้าไปตรงที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้นี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะเมื่อเราได้รอยมาร์กอันแรกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะวัดความห่างนะคะของแต่ละจุดนะคะ ให้มีความห่างอยู่ที่7เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวัดความห่างจากจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้2ชิ้นนี้นะคะห่างกันอยู่ที่7เซนติเมตรค่ะ เราก็ติ๊กได้เลย นี่นะคะแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมอีก1ครั้งค่ะ นี่นะคะทาสีลงไป นี่นะคะโดยให้ขอบตรงนี้นะคะตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางนะคะ เมื่อเราได้จุดมาร์กแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการเจาะเข้าไปนะคะให้เป็นรูปวงกลมตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำดอกลำโพงนี้นะคะ มาทำการวัดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ความแน่นพอดีเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเจาะเสร็จนะคะ เราก็จะได้ช่องสำหรับใส่ดอกลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำช่องสำหรับใส่โทรศัพท์นะคะ โดยที่เราจะยึดเส้นแบ่งครึ่งกลางขวดนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เส้นแบ่งครึ่งกลางจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะวัดขึ้นไป4เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวาดเป็นเส้นตรงนะคะ โดยให้มีความยาวอยู่ที่9เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวัดความกว้างนะคะ ขึ้นมาอยู่ที่1เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ ขีดเป็นเส้นตรงอีกหนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้ช่องแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดตามช่องได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ช่องสำหรับใส่โทรศัพท์แล้วนะคะ แต่ว่านะคะเราก็จะตัดเป็นมุมเฉียงขึ้นมาอีกนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดเส้นตรง นี่นะคะ เมื่อมาถึงมุมนี้นะคะ เราก็จะตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะลองนำโทรศัพท์มาวางดูนะคะ นี่ค่ะ ก็พอดีเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำทั้ง3ชิ้นนี้นะคะ ไปพ่นสีสเปรย์กันเลย หลังจากที่สีแห้งแล้วนะคะ แล้วเราก็จะประกอบทั้ง2ชิ้นนี้เข้าไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงกันเลยค่ะ
นี่นะคะ เมื่อเราตัดด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อ
นี่นะคะ เราก็จะได้ลำโพงที่เพิ่มความดังของเสียงโทรศัพท์แล้วนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ไปค่ะให้คุณผู้ชมนะคะ เตรียมเมจิกแล้วก็